สวัสดีครับ FC แฟนคลับ ช่องลุงเอก วันนี้ลุงเอกก็มีของเล่นมานำเสนออีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมีของเล่นเข้ามาอีก ชุดหนึ่งนะครับ เป็นของเล่นที่น้องๆหนูๆชอบมากนะครับ อันนี้อยากนำเสนอครับนี่ เป็ดน้อยสร้างความบันเทิง ใช้เล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ห้ามขว้างปาใส่กัน เหมาะกับอายุ 3 ปีขึ้นไปนะครับ เป็นการเพิ่มทักษะการเรียนรู้นะครับ พอดีครับอย่าให้เด็กหน่อยมันเล่นโทรศัพท์หลายนะครับนี่หันมาเล่นของเล่นแบบนี้ครับ สีสันน่ารักสวยงาม อย่างงามไม่ดีเลยครับพี่น้องมึงเดียวล่ะ โอ้ยอมรับไปเลย คนที่คิดค้นของเล่นมาได้นี่ อะไรเอาไม่ให้น้องๆเล่นเอาไม่ให้น้องๆเรียนรู้นะครับ จังสีเลยครับเก่งมาก อีกหนึ่งชิ้นนะครับลุงเอกบ่คิดว่าสิมีนะครับ นี่ครับ ไมค์ลำโพงฮ้องเพลงคาราโอเกะได้นะครับ เนี่ย ลำโพง เป็นรูปหมีสีชมพู น่ารักมาก ไมค์สีเหลืองสีชมพูครับ ถือว่าเป็นของเล่นเด็กที่ จังไรล่ะครับ เป็นของเล่นที่ว่าดีนะครับ ดีกว่าเด็กน้อยเล่นโทรศัพท์นะครับ มีสีสีให้เลือก อันนี้ใส่ถ่านจักก่อนบ่เนี่ย โอ้ถ่าน3ก้อนนะครับ ใส่ถ่าน3ก้อน อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูเหลืองขาวนะครับ น่ารักครับ เหมาะกับน้องๆหนูๆอายุเท่าไหร่3 ปีขึ้นไปอีกนะครับ เล่นได้สนุก นี่อันนี้ครับ เจ้าหญิงแดน นะครับเจ้าหญิงสร้างความบันเทิงนะครับ เวลาใส่ถ่านเข้าไปปุ๊บเจ้าหญิงก็กางปีก เต้นระบำให้ดูนะครับ เต้นไปเต้นมากมันก็จะเป็นไฟแสงสีแสงนะครับแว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 บนะครับ อันนี้ลุงเอกเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ น้องๆหนูๆก็ชอบมากนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่น้องๆให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจ แล้วก็ เสาะหาเอามาเล่นนะครับ มีขายทั่วไปครับในลาซาด้าหรือ เพจต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะครับ อีกชิ้นหนึ่งครับ นี่ของเล่นระดับตำนานครับ อันนี้โทรศัพท์ระดับตำนานเลยครับ สมัยแตะกอนตะกี้นี่ครับ บ่มีหรอกครับโทรศัพท์มือถือ เต็มที่ก็จะมีโทรศัพท์บ้านนะครับ เวลาอยู่บ้านเฝ้าบ้าน เวลาสิโทรหาหมู่หาพวกนะครับฮัลโหลอยู่บ้านบ่ซั่นจังซี่ครับนี่แหละครับ โทรศัพท์ แต่ทุกวันนี้แหละครับ สะดวกสบายครับ เป็นโทรศัพท์ไร้สายครับ โทรศัพท์มือถือเขาเอิ้น พกพาสะดวก ลุงเอกก็ไม่คิดว่านะครับว่าโทรศัพท์ยุคสมัยนี้จะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ โทรเข้าโทรออกก็ถือว่าสุดยอดแล้ว เล่น Wi-Fi ก็ได้ ใช้ในแอปต่างๆก็ได้ แอปธนาคารตัดต่อรูปภาพเล่น YouTube โทรศัพท์สร้างรายได้ให้หลายอย่างครับ ต้องยอมรับว่า โทรศัพท์นี่ พัฒนาไปไกลมาก แต่ก่อนลุงเอกยุคแรกๆนะครับ จะเป็นโทรศัพท์แค่โทรเข้าโทรออกธรรมดา เป็นจอสีดำนะครับ ขาวดำธรรมดา ลักษณะต่อมาก็พัฒนาเป็นจอสี จอสีนี่ก็โอ้โหรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ส่งข้อความได้อะไรได้ ต่อมา เล่น MP3 ได้ ถ่ายรูปได้ ทุกวันนี้นะครับ โทรศัพท์บ่ต้องห่วงเลยครับ สุดยอด ฝากพี่น้องไว้นำครับในของเล่น เพิ่มทักษะให้ลูกให้หลานนะครับ พี่น้อง จัดไปครับ